สวัสดีครับ วันนี้ทำกับข้าวมื้อเที่ยงกินกันนะครับวันนี้เราจะทำแกงส้มหน่อไม้ดองกับหมูสามชั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้าง หมูสามชั้นนะครับ ที่แกงส้มส่งตรงมาจากพัทลุงนะครับ
Okay.
กะปิหน่อไม้ดองนะครับ เกลือ น้ำปลา น้ำตาลแว่นนะครับ ก่อนอื่นก็จุดเตากันก่อน หลังจากนั้นรอน้ำเดือดนะครับ
Okay.
ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาล้างหน่อไม้กัน เครื่องแกง ซีลมาอย่างดี กลิ่นหอมนะครับ เราจะใช้ประมาณนี้ก่อนกะปิลงไป แล้วก็เอาน้ำมาผสมเล็กน้อยเพื่อละลายเครื่องแกงกับกะปิให้เข้ากันก่อนที่จะใส่ในกระทะนะครับ ละลายคนให้เข้ากัน อืม กลิ่น กลิ่นแกงส้มเริ่มออกมาแล้วครับ โดนกับน้ำร้อน หอมมาก โอเค เรียบร้อย โอเค ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเอาเครื่องแกงใส่ในกระทะกัน เพิ่มความเปรี้ยวกันเล็กน้อยด้วยส้มใส่หมูลงไป ใส่หน่อไม้ลงไป น้ำปลาสักเล็กน้อย เมนูแกงส้มวันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แกงส้มหน่อไม้ดองกับหมูสามชั้นนะครับ หน้าตาออกมาก็ไม่ขี้เหร่นะครับเนี่ย